ศาสนาอิสลามเป็นหนึ่งในศาสนาหลักของโลกที่ถือกำเนิดขึ้นในคาบสมุทรอาหรับช่วงศตวรรษที่ เจ็ด มีจุดกำเนิดและพัฒนาการดังนี้ บริบทก่อนกำเนิดศาสนาอิสลาม ก่อนการถือกำเนิดของศาสนาอิสลาม ชาวคาบสมุทรอาหรับมีศาสนาและความเชื่อหลากหลาย ที่เมืองเมกกะ ซึ่งเป็นเมืองการค้าสำคัญในสมัยนั้น มีการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ และมีศาสนสถานสำคัญอย่าง กะบะห์ ซึ่งในสมัยนั้นเป็นที่ตั้งรูปเคารพของเทพเจ้าและเทวสถานต่างๆ ท่านศาสดามูฮัมหมัดศาสนาอิสลามก่อตั้งขึ้นโดยท่านศาสดามูฮัมหมัด เกิดเมื่อประมาณปีคศห้าร้อยเจ็ดสิบที่เมืองเมกะในคาบสมุทรอาหรับ ท่านเป็นสมาชิกในตระกูลกุเรช ซึ่งเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงมูฮัมหมัด ได้รับการเลี้ยงดูโดยลุงของเขา หลังจากพ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก เมื่ออายุ สี่สิบ ปี มูฮัมหมัดได้เริ่มปลีกตัวเพื่อทำสมาธิ และแสวงหาความหมายของชีวิตวันหนึ่งในถ้ำในรอบในภูเขาใกล้กับเมกะ ท่านได้รับการประทานวิวรณ์จากทูตสวรรค์ยิบรออีโลโดยพระเจ้าอัลลอฮ์เป็นผู้ส่งยิบรออีลงมา หลังจากนั้นมูฮัมหมัดก็เริ่มเผยแผ่คำสอนที่เขาได้รับจากพระเจ้า คำสอนเหล่านี้ได้กลายเป็นสาระสำคัญของคัมภีร์อัลกุรอาน การเผยแพร่ศาสนา ในช่วงแรกของการเผยแพร่ศาสนา มูฮัมหมัดและผู้ศรัทธาถูกต่อต้านและข่มเหงจากชาวเมืองเมกะ เนื่องจากศาสนาอิสลามมีการยืนยันในหลักเอกทวนิยม หรือการนับถือพระเจ้าองค์เดียว ซึ่งตรงกันข้ามกับความเชื่อดั้งเดิมที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์ ในปีคศหกร้อยยี่สิบสอง มูฮัมหมัดและสาวกของท่านถูกบังคับให้อพยพไปยังเมืองยัตริบ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าเมืองมะดีนะห์ การอพยพครั้งนี้เรียกว่าฮิจเราะห์ และถือเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิทินอิสลาม ในเมืองมะดีนะห์ มูฮัมหมัดได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำทั้งทางศาสนาและการเมือง หลังจากนั้นอิสลามก็เริ่มขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้อย่างรวดเร็ว การพิชิตเมืองเมกะ ในปีคศหกร้อยสามสิบ มูฮัมหมัดและผู้ติดตามได้พิชิตเมืองเมกะ โดยแทบไม่มีการนองเลือด พวกเขาได้ทำลายรูปเคารพในกะบะ และเปลี่ยนกะบะให้เป็นศาสนสถานสำหรับการนับถืออิสลามอย่างแท้จริง หลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามมีหลักศรัทธาและปฏิบัติที่เรียกว่าเสาหลักแห่งศาสนาได้แก่ ชาฮาดะ การปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ ซาลา การละหมาดห้าเวลาต่อวัน ซะกาต การบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ สุยาม การถือศีลอดในเดือนมอฎอน ฮัจญ์ การเดินทางไปประกอบพิธีที่เมืองเมกะอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต การขยายตัวของอิสลาม หลังจากการเสียชีวิตของมูฮัมหมัดในปีคศหกร้อยสามสิบสอง ศาสนาอิสลามได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วภายใต้การนำของกลุ่มคาลิฟะห์ซึ่งเป็นผู้สืบทอดศาสดามูฮัมหมัด อิสลามได้แพร่ขยายไปยังตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือ เอเชียใต้ และพื้นที่อื่นๆทั่วโลก